สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว Ringlight RGB นะคะ ขนาด ยี่สิบ เซนติเมตร แปด นิ้วค่ะ ตัวเล็กไซส์มินิแต่ว่าครบเครื่องนะคะ มาเริ่มกันที่โหมด M เลยค่ะ โหมด M จะเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโหมด M เปิดมา มันก็จะเป็นแสงสีขาว กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นแสงสีเหลืองอ่อน กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นแสงสีเหลืองเข้มค่ะ นี่จะเป็น โหมด M สามารถปรับความสว่างความแรงได้อีกค่ะ และต่อไปก็จะเป็น ความสว่างปรับตรงนี้นะคะ ตรง up สว่างขึ้น ส่วน down ก็คือลดลง แล้วก็จะมีอีกโหมดหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ คือโหมด RGB ก็คือตรงนี้ มันก็จะมีทั้งไฟกระพริบ แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถกดเปลี่ยนได้เลย จะแบบหยุดนิ่งก็ได้ หรือแบบกระพริบก็ได้ เนี่ยค่ะ ก็จะไปเรื่อยๆแบบนี้ อันนี้ก็คือหยุดนิ่งก็คือสีแดง แล้วกดมาก็ เนี่ยค่ะ สีเขียว สีน้ำเงิน สีเหลือง ชมพูฟ้าก็จะมีให้หลายสีค่ะ นี่ก็จะเป็นกระพริบเรื่อยๆหลายสีสลับกันไปเป็น RGB ส่วนตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ในกล่องนะคะ ที่มาก็จะมีอันนี้ค่ะ ตัวเครื่องพร้อมสาย USB ชาร์จ แล้วก็จะเป็น อันนี้จะเป็นที่ยึดโทรศัพท์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น หัวบอลที่เชื่อมต่อกับกล้องค่ะ ในครบเซตมินินี้คือ ราคาสบายๆค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ค่ะ